แฮม ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม ซอมบี้ชายแดนนะครับ <laughs> เกมเดิมครับใน part ที่ 8 นะทุกคนก็ คลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าต้องเอาจริงสักหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าด่านมอสไปบอส <laughs> ขออภัยเอาขออภัยด่านบอส map นี่ไม่รอดสักครั้งเลยครับ ไม่ชนะครับ โคตรเศร้าใจครับ เนี่ยครับมีอาหารหมาเพิ่งได้มาจาก part 7เลยครับ part 7ผมไปกู้หมาชิบโดโจโจ หมาชิบะ เปิดกล่องนะครับว่าจะได้อะไรเป้ง อย่าเลยได้แว่นเอาไปทำเพื่อ อ๋อให้สุ่มทองครับนี้เรายังไม่สุ่มเนาะ เอาไว้ก่อนนะครับก็ ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ช่องกายด้วยแล้วกันนะครับทุกคน เปลี่ยนได้นะนี่ครับ แต่ตอนนี้หมาหลับอยู่เนาะยังทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เนี่ยครับเข้ามาสู่ในหน้าเกมหน้าด่านนะครับตอนนี้ด่านรถไฟ ผ่านไม่ได้ครับด่านที่15แม่งโหโคตรตึงมันแล้วก็ ตึงจัดในแมปโรงพยาบาลนะครับ ก็ส่วนหาเงินไม่มีอะไรมากครับยิงเพื่อเก็บตังค์นะครับเพื่อเอาไปอัพปืนนะตอนนี้ตังค์โอ้โหโคตรบ่น <laughs> ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่แค่ 2,700 นะครับ แบบนี้ก็เล่นไม่ได้ เนี่ยครับ ด่านที่ผมอยากจะเล่นในวันนี้ ให้สำเร็จ มอส map บอส map แต่ถามว่าจะชนะไหมหรอไม่ชนะแน่นอนเพราะว่า เมื่อท้ายคลิป part 7ผมไม่ชนะเลย ผมขอมาอธิบายก่อนนะขออนุญาตเสียเวลาสักนิดนึง ไม่ชนะเลยก็คือตัวไอ้นี่น่ะ โกงเวลายิงปั๊บแล้วแมงมุมไม่ออกมาจากท้องมัน <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยจริง ก็ มาเล่นในด่านค้าก่อนเลยเนาะ ซอฟไป let's go ซอฟไปก่อน มาดูว่าจะรอดหรือจะร่วง เพราะว่ายังผ่านไม่ได้เลยทุกคนแม่ มาแล้วครับ นะครับต้องยิงหัวเนาะ ยิงหัวแล้วไม่ค่อยตายด้วยดิ เนี่ยมันเดินกันเนี่ย โอ้ยเสียงโคตรหลอนเบ้ง เบ้ง กระสุนก็จะหมดอีดอก อีดอกนี่มึงไม่ตายวะ หัวแตก บรรจุกระสุนเร็วๆมันจะเดินมาแล้วจุ๊บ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  <laughs> ว่าแล้วเบ้ง เบ้ง เบ้ง โอ้ตาย เรียบร้อย คานี่มีข้อเสียนะทุกคนก็คือสับกระสุนช้ามาก มาก คนมากเลยไม่มันเลย ไปเล่นในแมปอื่นกันแล้ว ไม่มันอันนี้ไม่มัน ไม่ work ไม่ work เสียสารอาหารด้วย ไปใน map นี้เลยทุกคนเดี๋ยว ขออนุญาตอัพปืนหน่อยเนาะ อะไรที่มันต่ำก็ต้องอัพนะ เอา นี่เลย ไป let's go ต้องผ่านแล้วแหละ ในด่านที่15ไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไป ฉันมาแล้ว เหี้ยแล้ว ตาย แม่งโคตรขี้โกง อะไรวะ อย่าบอกว่าในแมปนี้ไม่ได้เรื่องเลยไม่ยอม ข่อยไม่ยอม ผมไม่ยอม ตอบ เอ้า โฆษณาติดดูโฆษณาสักนิดนึงเนาะเพื่อไม่เครียด ใช่เพื่อไม่เครียดเนาะ ไม่อยากให้ทุกคนเครียดเนี่ยเพราะว่าเกมนี้มันตึงมะละกอจริงๆ <laughs> เกมมันตึงนะทุกคนแล้วมันเครียดกดดันมากเลย ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดนะใน Play Store และ App Store นะครับ ต่อ ต้องผ่านเราต้องตั้งสมาธิดีกาย เพื่อ FC เขาอุตส่าห์กดติดตามถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณนะไม่ได้กดก็ เข้าใจ เร็ว เล็งหัวอย่างเดียว โอ้ยเยอะ ตายขี้โกงด่านนี้ขี้โกง ด่านนี้ขี้โกงครับ โอ้ย ทำไมเล่นไม่ชนะวะ ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไม่เติม เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน โอ้ yes ปืนเราเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ปืน เอาปืนนี้ไปเล่นน่าจะดี ปืนพกไม่ดี คา เฮ้ย ปืนนี้แหละเอาไปเล่น ผมก็โง่ตั้งนาน อัพเลย นี่แหละ perfect perfect สุดๆเอาไปเล่นในด่านที่15เย้ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือไม่นะครับ <laughs> หรือไม่เลยนะ ยัดดูก็ปืนเดิมนี่ว่า ไม่น่าผ่านอะอย่างเงี้ยโอ้ โห อีดอกโอ้โหหัวแบะยังไม่ตาย โคตรโกง ไม่ผ่าน ไหนปืนไหนมึงบอกว่ามันเล่นได้ไง <laughs> โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โฆษณาก็
ที่ Shopee Fashion and Beauty สวยทุกลุคสนุกทุกวัน
ดี ด
ส่งฟรีต้อง
ไปไปไกลๆ ตอนนี้เสียเวลามากเลยนะทุกคนในการเล่นอะไรโง่ๆอย่างนี้ จริง จะเล่นอะไรดีวะบอสแมปไหม หาตังค์ก่อนเนาะ โอเค ไป let's go <laughs> baby <laughs> ไม่อยากให้ทุกคนเครียดครับมาตลกไปพร้อมๆกับกายกันเลยนะ หาตังค์ก่อนเนาะ รอให้มันเยอะ หัวแบะแล้วยังไม่ตายนะอีดอก หืตายกูบอกให้สั่งไงสั่งให้มึงตายให้กูตาย แต่กูล้วนครับตอนนี้โอ้ อีนี่มันมาจากไหน ตาย อีนั่น กูแตกไม่แตก บัตรเถอะ ไม่มาก็ดี นะ โอ้ยตกใจมึงก็วิ่งมาโอ้โห มึง วิ่งแตก เด็กไม่ดี ฮะ ตาย เรื่องอะไร คุณเอาอะไรมาตาย ผมฆ่าหมดทุกตัว คุณเอาอะไรมาตาย ผมไม่เข้าใจเลยทุกคนเอาอะไรมาตายวะ ด่านต่อไปนะครับรอเป็นด่าน เฮ้ยขอกดชิงชิง มีอะไรให้รับหมดนะ อยากเล่นด่านนี้ให้ผ่านแต่ ติดที่ ปืนมันกระจอกเกินไป ตอนนี้มีอยู่ 2,900 จะเอาอะไรไปทำอะไรได้วะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนนี้รอโอกาสไปเล่นในด่านบอสแมปครับ จะผ่านไหมล่ะเนี่ยกายเอ้ยกาย จีจี เอาปืนที่มันดีๆไปเล่นอ่ะ มันก็เหมือนกันอ่ะ อย่าลือ ใส่ไม่ได้วะ อยากเท่มั่งอ่ะ Yes สวยแล้ว นี่ไง ได้ skin ปืนเอาแบบดุๆไปก่อนเนาะกาย เฮ้ย skin นี้เอาไม่ได้อะ เสียตังไปโรดี้ไม่ใช่เหตุ ดูเอาไปทำปืนอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โห อะไรชิงชิง มัวแต่มาโม้เดี๋ยวเราไปดูเกาะกันเลยดีกว่าว่าเกาะยังไงดีสุดอุ้ย อยากได้แบบแรงๆเงี้ยของแท้ เอาเน็ตปิง แป๊บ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  ของแท้ไม่ได้อะ เราต้องใช้แบบกระจอกใช่ไหม โอ้มันใช้ในกะมันใช้ทองซื้อ โอ้อัพนี่อะไรมันจะดีอะไรไหมเนี่ยขออภัยที่พูดคำหยาบเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ ของแท้แพงทั้งงาน หมาเดี๋ยวไปชิงชิงก่อน อะไรอะ ชิงชิง คืออะไรอย่าง อ๋อกล้องจับความร้อน จับอะไรจับซอมบี้ <laughs> ไป ด่านบอสแมปวัดดวง ฟู วัดดวง จริงๆปืนผมมันไม่ผ่านนะไม่ผ่านมาตรฐานในการที่จะไปเล่นด่านสูงใหญ่อะไรขนาดนั้นอะ โอ้ my god โอ้โหตัวอะไรตัวอะไร นี่คือตัวอะไร โอ้โห ตอกแตกตอกแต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 กโอ้ย มันจะเดินไปหาอะไรวะทุกคนโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหน โอ้โห ไม่สนไม่สนพวกใคร เร็วสับ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยมันดูดเลือดมันดูดเลือดแล้วมันจะสร้างความรำคาญให้กับเรา มาแล้วตายอย่าเพิ่งมานะมึงอย่าเพิ่งมาจ้าเอ๋มึง ปาดโทษ โอ้ยมึงออกไปกูจะตาย โอ้แม่งโคตรขี้โกง ขี้โกง ขี้โกงเกิน แม่ง โคตรเสียใจ ขี้โกงจัดอะบอกเลยตรงๆ ขี้โกงขี้โกงไม่ไหวเลย ขี้โกงจริง จากใจ กระสุนมี เอาปืนนี้ไปเล่นดีไหมวะ ไป โน ได้ปะ แก้แค้นอีกรอบหนึ่ง จะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้กายจีจีด้วยกันเนาะ มามามากูจะสู้มึงให้ได้เลย ขออนุญาตที่พวกความหยาบ มึงอย่าเพิ่งออกมาให้กูเห็นหน้ามึงนะ อีเจี๊ยนี่ตายยาก นี่ไงกูเรื่องโตไม่ยอมตายมึง อีดอก มันไม่รับอะไรไม่คิดว่า เฮ้ยอีเหี้ยแม่ง เฮ้ยกูจะตายเหี้ย ตาย โอ้เลือดบอสแม่งเหลือเยอะ คลิปเปี้ยละ โอ้ตายตาย ตาย แพ้ ไปแก้ว เล่นแมปอื่นดีกว่าวะ ไอเลนมึงได้ยินกูไหม มึงยังอยู่ใน Discord กูไหมเนี่ย โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ไอเหี้ยเล่นยากว่ะด่านนั้นอะจริงๆ ไอเหี้ยแม่งเลือดดูเลือดบอสนี่น่ะ แม่งโคตรถึก สู้ไม่ได้หรอกไอเหี้ยเลือดเป็นพัน เลือดโคตรเป็นพันอะทุกคนสู้ไม่ไหวหรอก สู้ไม่ไหวจริงทุกคน ไปเล่นในแมป เอาด่านนี้แล้วกันเนาะ ชิงชิง ชิงชิง ไม่ได้ละ เล่นในแมปนี้เลยครับแกปลิง 2023 <laughs> เย็นยังวะ เย็นเอง ที่ขึ้นมาก่อนเลยนะเนี่ย ไม่ใช่อะไรจะมาสตรีมเกมด้วยประเด็น มาไอ้เหี้ยอีดอก หัวแตกมาหัวแตกมันจะฟักกู ไอ้เหี้ยมึงออกมาจากไหนกันเต็มเร็วเร็วมันจุกกระสุน อีดอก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 แตกเฮ้ยสวย ชิวๆมันเหนียวยอก สู้ตายไม่ได้หรอก โอ้ โห อ้วน ไอ้เหี้ยอ้วนตาย ตุ้ม อ้าวมึงไม่ตายกันเหรอวะ ถอดข้างโคบยิงเคยเห็นไหม ยิงไอ้อ้วนอย่างเดียวครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ถอดข้างโคบนี่ ไม่ละ แล้ว เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยนี่ตายยาก โอ้โห โอ้ เหี้ยหัวกระจุย เหี้ย ทุกคน หัวกระจุย จริง หัวแบะ หัวขาด หัวแยกเลย ก็ติดดูโฆษณาไปกันแล้วกันเนาะสักนิดสักหน่อย เฮ้ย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  มา เฮ้ยเดี๋ยวคลิปกูโดนแบน อ้าว นึกว่าจะไม่ออกให้รู้แล้วไปออกเลย โอ้โห เดี๋ยวคลิปจะโดนแบน มีเสียงอ้อยอ้อย ดื้อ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  ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อชิงชิง ชิงชิงไม่ได้ว่ะ เอาใหม่เนาะแกปลิงโคตรมันอะเอาใหม่ ตอนนี้สารอาหารเหลือเท่าไหร่32ได้อยู่ ชิงชิง เป็นไงบ้างเพื่อน
แพ้ดิเว้ย
แพ้ไหม
แพ้ดิจ้ะ
เท่าไหร่
3-1
ฮะ
น้องน้องแบบ
มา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 โอ้โห ชิบเหี้ยละ เหี้ยอ้วนออกไป กระเด็นกระเด็นไปมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยแม่ง อยู่ไหนวะ มา มา อยากเจอของแท้โอ้โหอึดว่ะ กระเด็นตกไปกันให้หมด เร็ว โอ้ยอีดอกเล่นกูเล่นกูตกลงไปดิ หัวกันอี ตายโคตรยากพวกนี้ มึงไปแดกอะไรมาวะมึงเป็นอมตะเหรอไอสัตว์ ขออนุญาตที่พูดคำหยาบนะทุกคนทางจีมันเดือดกันเกินโอ้โห มึงวิ่งกันมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ บอกมึงไปแดกเรื่องอะไรมา เร็วบรรจุกระสุนมันมาแล้ว เย้ เออ เออมาดิ มาดิ มาดิ อี เว้ยยังมีต่ออีกเหรอ บอสบอสบอส มึงอะไรมึงเอาหมามาแดกกูโอ้โห กูก็ตายเอง ตกใจหมดกันนึกว่าอะไรมากัดหมา นึกว่าไม่มีหมาอย่างนั้นก็ฆ่าชิวแล้วทุกคน เสือกเอาหมามาไล่กัด ไม่รอดหรอก บอกตรงๆเลยเป็นๆ โอ้โห จริงๆโอ้ชิงไม่ได้ด้วย เบื่อแล้วอ่ะ ชิงได้เลือดเพิ่มนี่ perfect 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 ไป ชื่อหมาด็อกกี้ ด็อก ก็ มาสุ่มกันเลยชิวๆหนึ่งกล่อง เอ้ากดผิด ไปกด ฮะ ไปกดดูโฆษณา อะไร ทำไมวะ กูสตรีมเกม มาเปิดกล่องกันเลย กล่องไม้ ของเกลือ ทอง5ก้อน โคตรภูมิใจ ไปสุ่มเพชรอัญมณี1เม็ด ตอนนี้เรามีอยู่7เม็ดไม่ต้องกลัว ทำทะดอมทำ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  โอ้ยของดีของดี ของดีของดี ไปเล่นอีก เล่นด่านนะดี เล่นด่านนี้สักโอ้ คา เล่นคาดีกว่า บอกเลย ชนะแน่นอน
ขันหามวย
ชนะแน่นอน
จำได้ว่าเตะบอล
คาเนี่ย เราไม่ชนะมาหลายตาละตานี้เราต้องชนะ3 2ปุ้ง ปุ้ง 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 เร็ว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  ปุ้ง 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 เข้าหัวไม่ตาย เฮ้ยมัน แพ้แล้ว มันเดินไวกันมากเลยว่ะ ก็ ต้องจบคลิปไปก่อนเนาะทุกคนไม่ไหวจริงๆ สารอาหารก็พอแหละแต่ปืนนี่ไม่อำนวยกับผมแล้วสิ ไม่ไหวไม่ไหว ต้องแพ้หลายรอบแล้วนะ โอ้โห ไม่ใช่สปอนเซอร์เสือกขึ้นมาทำไมวะ ออกไป สนุกได้ที่นี่ต้องมีความเฮง ออกไปซะ ก็ต้องจบคลิปนะครับก็วันนี้ก็สู้กันมาแบบเหนื่อยกันแล้วเนาะ แบบก็พยายามเต็มที่แล้วกันเนาะ ผมก็ต้องไปพักผ่อนด้วยเพราะว่าเพิ่งแข่งฟุตบอลมาเหนื่อยๆเลยก็ เจอกันคลิปหน้านะครับก็วันนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องกาย GG ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เล่นเพื่อความสนุกความขำแก้คลายเครียดให้ทุกคนเครียดตามมากกว่าเดิม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ